สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่วงกับช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องดั้มซิ่ง ดินด่วนครับ นี่ก็ทำสีฝากระโปรงครับ เจ้าเขียวลายพรางครับ <coughs> คือคือไม่อะไรพี่น้องฝน แป้งครับ เอาปองไหม มันไล่ปวดพี่น้อง ก็เลย ทำการเห็ดสีไหม ทำเป็นสีบอลแล้วก็ บอลเหลี่ยมครับ เรามีสีโครเมียมด้วยครับ นี่เรามีสีโครเมียมด้วย ซื้อสีโครเมียมมาครับ ทำโดยนายช่างกีวีครับ นายช่างสิหมอกไปยังวะ
น้ำน้ำรถบ่วนครับ
ฮะ
น้ำบ่วนครับ
หน้ามาวน เต้นให้พร้อมได้ไหม นี่เนาะ ทำไมให้เต้นมาเลยนะ เฮ้ย เออ เห็ดสีเนียนตัวเนี่ย สั่งสีในตำนานครับ <laughs> ไปอยู่ใต้ล้มนะ <coughs> แล้วกันมั่งว่าว่าสันเจ้าจะออกได้ มั่งแต่มาโซ่ของออกได้นะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้สงสัยสิได้จอสายรัดรัดไว้ก่อนมา มันนี่บีออกจากกันก่อนนี่ ทำเป็นสีบอลครับมันมันลายปวดทั้งหน้า ถ้ามีตังก็จะไปชุบหมดแล้วเหลี่ยมมงๆหมดแล้วเนาะ แต่ว่าเขาทุนทรัพย์พอครับ เขาก็ใส่สี ตัวนี้ไปก่อนเนี่ย สีโครเมียม เพื่อบรรทังเพื่อประทัง ความขี้ลายไปก่อน เมื่อไหร่แมคโครกับรถไถครับเขียวและพังเตียนยองๆกัน โอ้แดดออกครับบางหันก็ตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องเหมือนไม่อีกแล้วจะเป็นแนวไหนดอกทั้งแดดทั้งบดด้วย สิหมอกเตียนให้ฟังนะ เตียนให้ฟังหน่อย <laughs> นั่นนั่นนั่นกำลังงงๆอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ก็ใส่พรมแล้วก็ ติดตั้งหม้อแปลงเรียบร้อยครับ อินเวอร์เตอร์แล้วก็ติดตั้งพัดลมเรียบร้อยครับ ไมโครครับ นี่ก็เช็คเรียบร้อยครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ พร้อมออกลุยงานครับ เทรลเลอร์ก็ ตกแต่งครับ เช็คความพร้อมเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวตัวเทิงนี่บริเหตุกับตัวเทิงนี่แต่ว่าตัวเทิงจะถอดออกมา เคาะตัวนี้ขึ้นมาคือครับมันบุ่มครับ ตัวนี้มันบุ่มอะไรถอด ให้หัวหน้าซีหมอกับหัวหน้ากีวีถอด ถอดออกเคาะเคาะเคาะมาอย่างน้อยครับให้ สวยงามอย่างน้อย นี่คุ้มพักกันถอดจนมือเช้านี่มันน็อตสามตัวนี่บ่ออกครับ หกตัวนี่ขันออกยากยาก เมืองเคียงเมื่อเมาออก นี่ก็ทำสีใหม่ครับ ทำแก๊บ แก๊บบอล โอ้หัวหน้าซีหมอก็เปลี่ยนหมอน้ำเหมือนกันครับ เปลี่ยนน้ำหมอน้ำกันเลี้ยงเหยแม่ม ซื้อน้ำยาลอยเย็นมาใส่รถ
เหลือไทยเขียว
จักปีแล้ว
<coughs> งานแป๊บเดียวเลย
เหลียดบดมากแล้ว เห็นแล้วยังเอาจอจอใส่รัดรัด เดี๋ยวตามหัวหน้ากีวีไปครับหัวหน้ากีวีสิถอดยังอีก รายการต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวฟังหน่อย ฮะ ยังไงเตรียมว่าเปลี่ยนมาเนี่ย อันนี้มันได้ยินเสียงหมอลำกลางปีกออกเลยดิ ทำไมเขาว่าเออ เขาจะถอดแก้มนี่ไหมพ่นไหม มีน็อตหนึ่งสาม แล้วก็น็อตอยู่นี่สามตัว ส่วนนี้ ถอดตัวนี้พ่นพร้อมครับ ทำเป็นแก๊ปเรตครับแก๊ปเรต แก้มเรต แก้มเรตจักหน่อยงามๆ เดี๋ยวถ้าได้ถอดออกแล้วเราก็จะได้ถอดตัวนี้ออกพร้อมแล้ว เคาะขึ้นมาอย่างน้อยนะนี่งาม ฟ้าเริ่มขึ้นแล้ว นี่คือทำการรองพื้นก่อนครับ เริ่มเมือดไม่แล้วพี่น้อง อืม ปกเปกปกเปกมาแล้วเว้ย มาแล้วฝนมาเนี่ย
ตกใจว่าของ
โอ้ ตกไม่หรอพี่น้องฝน ทางผีแกงแต่ว่าทางนี้มืดละ มาแล้วหัวนี่ เริ่มลงเม็ดแล้วครับ
อ่าแดงครึ่งเนาะ แดงปิดปิดไว้แล้วมันพ่นเป็นแดงครึ่ง
อืม ทำการถอดแก้มข้างครับ <coughs> ทำแก้มเรดครับนี่
หาขวดใส่ตัวราง รถ ทาง
เป็นน็อตหัวมันตัวนี้ มันเบอร์สิบ ทางเทิง พี่ พอได้เก็บของห่มพอตก <laughs> เดี๋ยวก่อนประกอบก็ทำการล้างก่อนครับ อืม
มัดมัง
ทึบทึบเฮ้ออกแล้ว โอ้
แม่นเบิดเลยเดะนี่
<laughs> โอ้ตัวนี้มันค่านี่มันถอดออกมาเลยตัวทำ
มันถอดบ่ได้ อันนี้คือมีเจียข้างในออกมาข้างนอกเท่านั้น
ออกแล้วครับข้างหนึ่งครับ
มีเหล็กน้ำอีก
นี่ก็เป็นเหล็กครับ เอาไปชุบได้ชุบ <laughs> สีหมอกสีบินแล้ว
มันขายอย่างหลุดลงมาที่พุ่งโดดลงนี่น่ะ
กองยองแล้ว ออกแล้วข้างหนึ่งเหลือข้างหนึ่ง ไม่ว่างก็ต้องเช็ครถไว้ครับ มันเช็คหรอก ทำให้สวยงามครับ ประดับประดาไป ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ทุนเราน้อยครับ มีเงินซื้อรถไม่น้ำเขาครับ <coughs> ข้างนี้จะถอดง่ายคือถอดยาก ฮึบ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  อ่าออกแล้ว
ไม่เดียว ลี
ออกแล้วเดี๋ยวไปทำแก้มเรดครับ ตัวลังตัวลังสีดำดีกว่าข้างหน้านี่จะตัด ทางเทิงสี สีเลด
ไม่มีเหนียวเลยวะ
ไปก็ติดตามตอนต่อไปครับว่า จะออกมาสวยหรือ เปล่านะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์กันมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่องอิสระคำดัมซิงด้วยครับผมช่องน้องซิงดินด่วนด้วยนะครับผม subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ